สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนเราครับช่องเรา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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สวัสดีจ้า
แล้วยายไล่มาอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีจ้า มาอีกแล้วฮาแดกดากเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึมตึม
เต้าเมียเด้อเด้อมันสิปวดขายายไล่เอ้ย
อ้าวอีผากนั่นกูบ่ทายมึงก็บ่ทายเนาะอีผีหลอกเอ้ย
นี่
อีผีหลอก อีผีหลอก
สำบายดีพี่น้อง
อ้าว บ่ได้
เป็นหยังกูถามมึงแหน่
จ้า
กูบ่ยกกล่องมึงคือบ่ยกกล่องอีผีหลอก
เอาอยากถ่ายน้ำเนาะ
อีผากมึงเอ้ย
แต่ว่า
มึงไปเฮ็ดร้านไหนดังนี่
เฮ็ดกับหมอ
หมอใด
หมอ
หมอแข
หมอแขบ่
บ่หนูมาหนูมาพอพอแล้วปลูกทุเรียนซะเด้
เออ
ปีหน้าปีเฮือก็สิใหญ่เด้บัดนี้เนาะ
เออ
เออ
มีหน่วย
เขาไปตัดทีม
เออ
บ่แต่ว่าเขาสิเอาในมันเด้มาขัวขาย FC
แม
นี่
่
พาแม่มึงไปเฮ็ดขัวเด้อเด้อพาแม่มึงไปขัวเด้อ
เอา เพิ่นบอกว่าให้ขัวในบักย่างขายแหน่กับในมันในบักย่างมาขัวขาย
โอ้ มึงเฮ็ดดังใหม่แล้วมึงเป็นจั่งซี้เนาะ
จ้า
ความคิดเนาะ
อย่าดังไม่ล่ะเสียเส้นบ่
หนูมาจ้องมาจ้องไว้เด้อนี่พ่อ
อีผี อีผีหลอก
หนูมาจ้องไว้เด้อนี่ได้บักทุเรียน
บ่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 ให้มึงจองดอก
เพิ่นปลูกเท่าใดก่อนสามสิบไร่
เออ
สามสิบไร่
แม่น
ตอนนี้ได้เป็นเท่าแปดร้อย
สามสิบไร่
บ่แปดสิบต้นแปดสิบต้นแล้ว
จากพันต้น แปดสิบต้นตีวันพันต้น
สิไปสิไปเอาอีกยี่สิบต้นมันครบ
แปดสิบต้น วันนี้สามสิบไร่
ร้อย
ครบร้อย
ครบร้อย
ปาด
กูบ่ให้มึงกินดอก
เขาเสียเด้นี่
เขาจะไม่เสียต้นบักทุเรียนนะเสียสวนทุเรียน
เสียทุเรียนเด้นี่พี่น้องธรรมดา
ภาวนาให้มันหมากหั้น
เออมันเป็นคือเก่าล่ะค่ะ
บ่ทนไปกิน
มันบ่ตายยังไง
ข้อยคิดได้อย่างหนึ่งว่าตราบใดที่มันโตไปเรื่อยๆมันต้องออกลูก
มันต้องออกลูก มึงบ่ออกมึงคายอยู่หัน
เพราะว่าปุ๋ยก็ซื้อให้มันแดก
เออ
นี่
น้ำก็รดมัน
นี่มึง
บ่มากกูตัดแม่มันถิ้มหมดแล้ว ไปหาซื้อกินก็ได้ล่ะ
เป็นผู้สื่อมึงมามัน
เออ
เออ
โพดโพ
ต้นทุเรียนทรยศตัวนี้เนาะ
มึงอย่าเว้าดู๋หลายอี
เอา
เบียร์
จะได้สิมาจ้องบักแม่บักทุเรียนไว้ได้นี่บอกธุรกิจได้นี่พ่อ
มาเอากระติกนี่มาเนี่ย ป๊าดมานี่
อันนี้ก็
ผู้ทางผู้ทางผู้เฮ็ดหยัง
เสียสวนทุเรียน
มามามาทางพี่มาป๊าด
ลูกกันสิเป็นโอเคได้อบัดนี้
เรื่องจริงผ่านจอเด้อนี่ป๊าด
ผู้ใดเก็บกุ้งที่เป็นสภาพ
บอไอ้กันไซเพิ่น
เนี่ยคืออะไรเงี้ยมาเลี้ยวเลี้ยว
เงินกันเงินไอ้กันไซออกช่อง YouTube เพิ่นเพิ่นเลี้ยงขอบคุณหลาย
เออเออ
ๆช่องกานต์ชัย
อืม
ลำเพลิน Official เลี้ยงหมู 20 โล
อี อีผีเอ๊ย
เอาแม่นบ่
เป็นหยังมันปาดอย่างหมู
มึงอย่าเว้าใส่พ่อยุทธหลาย
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าใส่กับคือเลี้ยงก็โอเคนี่20 โลของช่องกานต์ชัยเลี้ยงหูหมูกับไส้ขอบคุณเงิน เงินพอได้ปนได้แจวจากพี่น้อง
ปากเป็นเนาะมึงเนาะ พ่อผัวมึงหลายอีผีหลอก จัดการมันเบียร์เรา
ได้เร็ว
อายิ้มเป็นได
ไปไป
มือนี้
ไอ้เหี้ยยอด
มามาเท่ามายังเป็นขบวนการเนาะ
มาตาม ตามมาตามมา
เบิ่งน้องไม้ค่ะพี่น้องน้องไม้
ตามแม่มาลูก
ตามแม่มา
ตามแม่มา
กล้าลูก
หูซ้ายหูขวาฟังเด้อเด้อเขาเปิดเพลงบ่
เขาบ่เปิด
เออ
เขาบ่ทันเปิด
อย่าเปิดเพลงเด้อลูกเด้อ
อันเรียนดีไปนี้มันเดี๋ยวดิ
อย่าเปิดเพลงเด้อจ้า
เปิดปุ๊บก็ลงคลิปเสร็จ
มาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วกล่องมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว ผู้ใดมีหยังสิเว้าเว้ามา
ท้องแหลมันนี่ท้องแหลเท่านั้น
ใส่ท่องแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีจ้า
ต้องแลน
เท่าไหร่มาใจอันส่วนสูงสี
สวัสดีจ้า วันนี้ทำอะไรโอ้ป่นปลาใช่ไหมวันนี้
มีป้นปลา
โอ้ป่นปลาครับ
ทีมงานที่ฝากมาให้อันนี้นะคะ
โอ้ยป่าครับอันนี้ทีมงานกูได้ก็ลูกเนี่ย
ป่นปลานะครับวันนี้ ปลาซิวเหรอ
ปลาซิวอ่าว
ปลาซิวอ่าวแม่ปลาซิวอ่าว
ที่ได้เงี้ยใส่มาเกียร์เนาะแบบนี้นี่
เธอไปกินอยู่พวกเธอ
พูดนะ
กินกินนี่อย่างละปลาซิวเอา
ตอนแรกสิกินตามบัง
กำลังจะกินหมูพวกเจ้าของค่ะ
โอ้ย
ปนปลาแล้ว
โอ้ย
จะคนละลูกแกงปลาซิวเอานี่
โอ้ป่นปลา
หลายอยู่
สิบหกคน
สิไปอยู่จังใดเนี่ยไปอยู่แกใดเนี่ยล่ะวะที่นี่
จัก มาเบิ่งทางพี่มาเบิ่งทางพี่
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
กินข้าว
โอ้ยสวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าป๊าดพี่น้องหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าป๊าดพยุทธมาเบิ่งข้างในอะ
สวัสดีครับโตเตสาแก้วครับ
อะ โตเตสาแก้วก็มีมาเบิ่ง
ไปก่อน
โตเตสาแก้วก็มี
ได้ล่ะ
ไปเด้เออเขาไปเบิ่งข้างในอู้เป็นตะวันบ่พุ่นหันไปพุ่นหันไปพุ่นอู
สวัสดีค่ะ เอ้
ยป๊าดอบอุ่นเนาะอุ่นจนร้อนห่า
อ เอาเตียงไม้กับเขามาแล้วติลูก
อ่าไปเบิ่งแหม
เริ่มทยอยเข้ามาแล้ว
ไปเบิ่งทางนั้นไปเบิ่งทางนั้น
มันจะบ่หอยภาชนะติ
ไปไปเบิ่งทางนั้นมา
อืมคุณ
ตามเข้ามาโอ้
เฮ้ยได้ยินเสียงเพลงไป
เขาเปิดเพลง ผู้ใดเปิดเพลง ผู้ใดเปิดเพลง
เห็นแตะวันแบบ
ปิดแล้วบ่เห็นเขาเปิดเพลงเมื่อกี้อู้สวย
สวัสดี
เจ้าได้เบิ่งเจ้าเจ้าไปเบิ่งในห้องนั้นแล้วบ่
บ่
เขาเอาเตียงเข้าเตียง ห้องละสองเตียงเตียงห้องละสองเตียง
โอ้เตียงเล็กนี่ติ โอ้มาตรฐานแล้ว
เออจะไป
เหลือเหลือแต่ขันไก่เหลือแต่ขันไก่ขันไก่ก็ขึ้นเฮียนใหม่ซะตัวเนาะ
กันไกล อ๋อเออ
เอกอีเอกเอกนอนฝันดีบ่ซะตัว
เออ แม่ติงไปไสล่ะ
ฝัน ไม่จริง
ถีมกันเลยเฮ้ย
แต่ละ
อาโอ้อยู่กับใคร อ้าวพยศมานี่มานี่ข้อยเบิ่งบ่ออกอีหล่าออกมานี่นะจักผู้ใดเป็นผู้ใดมาซอยข้อยเบิ่งแหน่หล่าออกมานี่เร็ว
ดีค่ะใครเป็นบอมใครเป็นแบบบัดนี้
นี่น่ะ
เออตายกูตายบัดนี้
เออ ตายกูตาย
แต่กี้ขอยก็เบิ่งแขวอยู่ว่าผู้ใดมีผู้หนึ่งมีแขว
ผู้หนึ่งเฮ็ดแขยะลงลงมาอีกลูก เอ้า
มาแยกซอยข่อยแม่บัดที่นี่ใต้กูใต้
คือกัน บ่คือกันดอกค่ะ
เอ้อบ่คือหม่องไหนเอา
เว้าเบิ่งดู
เอาปากกามาวง
เออ จุดอะเฮ็ดจุดไว้เด้อ
หุ่นบ่คือค่ะ
ผู้ใดจ่อย
อันนี้ใจกว่า
<laughs> อันนี้ไอ้บอม
แม่นบ่
เออ อันนี้ไอ้แบม อืม
ข่อยบ่กล้าท้วง
ฝากลูกด้วยเด้อพี่น้องปีนี้ น้องแบม น้องบอม
ว่าจะได้รับบทอะไร
มีบทไหม
มี
มีป๊าด
โอ้ยมีบทของเขาพร้อมบ่ค่ะ ขอบคุณนะ
เดี๋ยวมื้อรุ่นเสียวสิพาลำอยู่
แม่น
และตอนนี้ อืมฟังแท้ได้ฟังแท้ลำเพิ่น
อุ้ยอีหลีว่ะค่ะ
เออ
อ๋อ มีบทพร้อม
หนูมักเบิ่งหนูเบิ่งพอยุทธลำเกือบซุมื้อเลยค่ะตั้งแต่
เอ
ที่พอยุทธแสดงเป็นกาดำน่ะไหม
ฟังบทก่อนสุนทรเยี่ยมเตรียมการมาพวกน้องพี่
นั่น แม่
สาวน้อยผลงานดียังบ่นี่เลิกลมพอสิได้บ่
ตามมึงล่ะ
นี่ล่ะลำแม่ยิงลำ
ฟังบทก่อนสุนทรเยี่ยม
เออเตรียมการมาพวกน้องพี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
และตอนนี้
เออ
ฟังบทก่อนสุนทรเยี่ยม
ฟัง ฟังบท
ฟังบทก่อนสุนทรเยี่ยม
สูงพอโพดบ่ลูก
เตรียมการมา
เตรียมการมาพวกน้อง
พวกน้อง
พี่ เออ
โอ้ ได้ ๆ ๆ
โอ้ย สาวน้อยผลงานนี่ยังบ่ดีเลิกลม ผลงานเยี่ยมบ่ตำไผ
อุ๊ย จ้า ๆ เดี๋ยวจะไปอยู่จ้ะ
ผู้ใด เดี๋ยวสิเอาเดี๋ยวสิให้เอาก่อนลำมาหัดลำเบิ่งเออของเสียงแม่น
เออแม่นๆๆ อืม
ลำให้มันเต็มเสียงนะลูกเด้อเพราะว่า
สู้ ๆนะ
พอหยุดก็พอที่ได้รับมา
บ่
น้อง
บ่
น้องเบียมแมนเป็นนางลำเหมือน
เออ
มือมาออดิชั่นว่ารับเลย เด็กคนนี้หายากนะ
ใช่ๆ ๆ
แต่ว่าน้องบอมมาใหม่เนี่ยบ่ธรรมดา เพราะฉะนั้น
คนนี้สิ
เพิ่นได้ความแปลก
ใช่
คนนี้สิสอนง่ายกว่าค่ะ
เนี่ยถ้าบอกสักนี่ก็ได้เลยไหม
อืม
ว่าไหมลูกแต่ว่าใช้เสียงให้มันอันมันใหญ่ทุ่มแล้วดันออกมา
เอาลองเล่าเสียงเต็มมึง
เราสิหายบ่คะ
เราสิหาย
ผู้ใดให้ผู้ใด
แล้วสิให้
บ่หายดอกว่าเบิ่ง
สิให้ และตอนนี้ ฟังบทก่อนสุนทรเยี่ยมเตรียมการมาพวกน้องพี่
และตอนนี้ ฟังบทก่อนสุนทรเยี่ยมเตรียมการมาพวกน้องพี่
เออ
เอ๊
ว่าท่านได้
เอา
ว่าท่านได้วางไหนอยู่นะ
ผ่าน
ว่า
ขอแหน่จักห้า
อาจัง
ห้า
สาวน้อยผลงานดียังบ่หนีเลิกลม
เขารับได้แล้วแหม
สาวน้อยผลงานดี
ยัง
ยังบ่หนีเลิกลม
บ่หนีเลิกลม ผลงานเยี่ยมบ่ตำไผ
ผลงานเยี่ยมบอดตำไผ
บ่ตำไผ
บอดตำไผ
เออเอาล่ะๆๆ
เออ เอาไว้เอาเอาละเอาละเอา
สุดยอด ป๊าด
ละ
สุดยอดอีหลีอะ
เออ
ป๊าด
ว่าได้ว่าได้
ได้ ๆ อั่น เด็กน้อยเขาบอกง่ายแต่ซุมเฒ่าเฒ่านี่ปึกปึก ไปเรา ไปเรา
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ไปไปลูก
เอ
โอ้ สุดยอด สุดยอดสุดยอด
อ
โอ้
มันว่าได้
มันว่าได้ล่ะ เอ้า
อืมขนาดบ่ทันได้ก่อน
เออ โอ้ เก่ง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 
ทั้งคณะยังบ่ย้ายไปตัวใหญ่แฟนคงเห็น
มันใจเอาเนาะ
เบิ่งชัดเจนอยู่ริมทาง
ป๊าดพี่น้องครับ บ่อึดแต่แนวทาง
ไส
นี่แหล้วป๊าดพู้นน่ะ แตกสวดสวดอยู่ห่าแดกดากไปอยู่นี่หมดมื้อ
ที่ว่าไปใส่เลยนะ
เออ
เขาเฮ็ดอิหยังกัน
จัก กินข้าวเด้อบัดนี้ อะพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ